ครับ ก่อนอื่นผมต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่คิดถึงทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเฉลิมศรีสมโภชน์อีกแล้วนะครับ ในเมื่อเรามาพบกันในวันนี้นะครับนะผมก็มีบรรยากาศ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมา ฝากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมและได้รู้ได้เห็นกันนะครับขณะนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ หน้าอนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหักนะครับ นี่ครับ ท่านเจ้าพ่อพญาพิชัยดาบหัก ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของชาวอุตรดิตถ์นะครับ นี่ก็บริเวณข้างๆรอบๆนะครับ ถ้าใครอยากจะมานมัสการหรือมาสักการะท่านเจ้าพ่อพญาพิชัยดาบหัก ก็ขอเชิญได้ทุกๆวันนะครับ นี่ครับบริเวณรอบๆนะครับ นี่ครับพระองค์ท่านยืนตระหง่านอยู่เลยนะครับ